ต่อไปเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ 25 มกราคม จ่ายหนี้ให้บริษัทริโมวาจำกัด สำหรับ Invoice ตามใบรับวางบิล เลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 59 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท บัญชีเลขที่ 080-2-20908-7 ให้เข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ กด Workflow เลือกใบเสร็จสินค้า PI เล่มเอกสารคือ 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ กดโอเค เราจะทำการเพิ่มรายการนะคะ ให้กด F3 เพิ่ม เลขที่เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงให้ใส่ตามโจทย์ได้เลยค่ะ คือ 1160 ให้ทำการเปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ 25/01/59 ค่ะ ผู้ขายรหัสให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ตามรายการค้าของวันที่ 25 ให้เลือกบริษัทริโมวาจำกัด รหัสผู้จำหน่ายคือ S-03 นะคะ กด Enter เลือกค่ะ กด Yes ค่ะ มาที่รายการค้นใบวางบิล ให้เปลี่ยน N เป็น Y นะคะ จะขึ้นหน้าจอระบุเลขที่เอกสาร ประเภทเอกสารคือ PL ใบวางบิล ระบบซื้อ มาที่รายการเลขที่ภายในนะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จะขึ้นมาหนึ่งรายการ ให้กดเลือกทางด้านหน้านะคะ แล้วกด Enter เลือกค่ะ กดโอเค จะขึ้นมา2รายการนะคะ รายการที่ 1 เลขที่อ้างอิง 77101 ส่วนรายการที่ 2 เลขที่อ้างอิง 8341 ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้ไปที่รายการจ่ายนะคะ ช่องหน้าสุดให้ใส่จุดค่ะ จะขึ้นหน้าจอบันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินมัดจำเงินล่วงหน้า รายการแรก ประเภทเอกสารธนาคาร ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ สำหรับรายการวันที่ 25 เราจะเลือกถอนโดยเช็ค เช็คจ่าย รหัสประเภทคือ CW นะคะ กด Enter เลือกค่ะ เลขที่เช็ค ให้ใส่ตามโจทย์นะคะ คือ 4567129 เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ วันที่เช็ค เอกสารบัตรเครดิตกับวันที่รับจ่ายเช็คเอกสารบัตรเครดิตจะเป็นวันที่เดียวกันนะคะ ส่วนวันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตบิลให้เปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็นวันที่ 15/02/59 ค่ะ ทางโปรแกรมจะรันรายชื่อบริษัทริโมวาจำกัดมาให้แล้วนะคะ ต่อไปช่องสมุดเงินฝาก ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ตามรายการวันที่ 25 มกราคม เราจะจ่ายจากบัญชีกระแสรายวันนะคะ รหัสคือ 001 กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะดึงข้อมูลมาให้แล้วนะคะ เสร็จแล้วให้กด F10 บันทึกค่ะ รวมยอดการชำระเงินก็คือ 52,544 นะคะ ยอดตรงนี้จะเท่ากับรายการ Invoice นะคะ ของยอดสุทธิคือ 52,544 เสร็จแล้วให้กด F10 บันทึกค่ะ ทางโปรแกรมจะบันทึกรายการให้อัตโนมัตินะคะ คือเดบิตเจ้าหนี้การค้า 52,544 เครดิตเช็คจ่ายรอนำฝาก ขออภัยค่ะ เครดิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี 52,544 กด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ ให้กด No ค่ะ Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ จะมีรายการใบเสร็จรับเงินเพิ่มมา1รายการนะคะ Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ การบันทึกรายการของวันที่ 25 มกราคมก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ